วันนี้เป็นวันที่สองการเจริญพระกรรมฐาน ก็ขอแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัท วันนี้ขอพูดตอนต้นก่อนนะ ตอนต้นจริงๆของบรรดาท่านพุทธบริษัทพึงทราบ ว่าสมาธิก็ดีฌานสมาบัติก็ตาม จะอยู่กับเราได้เมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์วันนี้มีความสำคัญมากนะ ถ้าวันไหนศีลบกพร่อง วันนั้นสมาธิหรือฌานก็บกพร่องด้วย ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนให้ระมัดระวังศีลเป็นเรื่องใหญ่ นี่ที่ปฏิบัติจริงๆของบรรดาญาโยมทุกคนโปรดทราบ อันดับแรกเหมือนกันคือหนึ่ง กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้ทิ้งไม่ได้นะ การรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ก็ทรงตรัสกับสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ตถาคตเองก็เป็นผู้มากในอานาปานุสติ นั่นก็หมายความว่าจิตเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ว่าทำจิตให้เป็นฌานได้ง่ายและประการที่สอง การรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการระงับกายสังขารระงับทุกขเวทนา ถ้าทุกขเวทนาจากการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น ถ้าเราสามารถทำจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ ทุกขเวทนาต่างๆจะมีการคลายไม่มีเลย จะสบายมาก ต่อเมื่ออารมณ์คลายจากสมาธิจุดนั้นเข้ามาสู่สภาพปกติมันจะปวดโน่นเสียดนี่มากขึ้น แต่ความจริงมันก็ปวดตามเดิมของมัน เมื่อเวลาจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิเมื่อสมาธิเกิดขึ้นจิตก็ห่างจากประสาท จิตไม่ยอมรับรู้เรื่องของประสาทก็เหมือนกับโรคสงบ ฉะนั้นอานาปานุสติคือลมหายใจเขาออกมีความสำคัญกับบรรดาท่านพุทธบริษัท มีความสำคัญกับกรรมฐานทุกกอง กรรมฐานกองใหญ่จริงๆมี40กอง แต่กองต้นที่เราต้องใช้คืออานาปานุสติคือลมหายใจเข้าออก อีก39กองถ้าจะใช้ก็ต้องยึดอานาปานุสติเป็นพื้นฐานเหมือนกันคือต้องรู้ลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน อันดับแรกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทพยายามรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้ทำให้มาก ใช้เวลาที่มันมีว่างพอเล็กๆน้อยๆใช้เวลานาที2 นาที 3 นาทีก็ตาม เวลาทำงานอยู่ก็ตามเวลาจะใช้รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิถ้าเวลามีงาน เอาจิตเข้าไปรับทราบเฉยๆจิตจะเป็นสุข หลังจากนั้นถ้ามีบทภาวนาด้วยก็ภาวนาตามอันใช้ได้ นี่ในกิจเบื้องต้นกรรมฐานทุกกองต้องขึ้นเหมือนกันหมด ต่อนนี้ไปก็จะพูดเฉพาะกองที่เราจะพึงตัด ที่แรกพูดมาแล้ว40กอง ถ้า40กองนะรู้ไว้ก็ดีแต่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นประโยชน์ก็น้อย ตอนนี้เอากองที่มีความจำเป็นจริงๆคือสังโยชน์ สังโยชน์มี10แต่กรรมฐานที่ต้องใช้มีหลายอย่าง อย่างอารมณ์ของพระโสดาบันก็มี3พระสกิทาคามีมี3อารมณ์พระสกิทาคามีหรือพระโสดาบันนี่ใช้อารมณ์อย่างเดียวกัน แต่ว่ามีความหยาบมีความละเอียดไม่เท่ากัน พระโสดาบันหยาบกว่าพระสกิทาคามี ถ้าถึงขั้นพระสกิทาคามีก็อารมณ์ละเอียดกว่าคือถือเท่ากันแต่หยาบละเอียดกว่ากัน อันนี้ก็ จะพูดถึงมรณานุสติกรรมฐาน เมื่อคืนนี้ก็พูดแล้วครั้งหนึ่งก็จะเผลอๆกันไป อันดับแรกคนที่จะเป็นพระโสดาบัน ให้ใช้มรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้กันทั้งวัน จะไม่คิดถึงการงานอื่นเลยอันนี้ไม่ใช่ เป็นเพียงมีความรู้สึกว่าเราไม่ลืมความตาย เรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าเพื่อนของเราเกิดมาพร้อมเราเขาตายไปแล้วก็มี คนรุ่นน้องที่เกิดที่หลังเราเขาตายไปแล้วก็มี คนรุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นผู้ใหญ่ท่านตายไปแล้วก็มาก และก็เราคนเดียวหรือที่จะไม่ตายในโลกนี้เราก็ต้องตายเหมือนกัน ก็มีความเชื่อมั่นในตนเองว่าเราจะต้องตาย เมื่อก่อนที่คิดว่าเราจะตายก่อนจะตายเราก็ต้องยึดที่พึ่ง ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์อาจจะมีอีกก็ได้ ทั้งที่กำลังใจของเราปรารถนานิพพาน เราก็ยังไม่แน่ใจว่าความเข้มข้นของอารมณ์ คือบารมี <coughs> ความเข้มข้นของอารมณ์ในบารมี10จะเข้มข้นพอหรือไม่พอ เราก็ต้องหาทางตัดทางการเสวยทุกขเวทนาไว้ก่อนนั่นคือตัดนรก วิธีป้องกันไม่ไปนรกก็เอาจิตเข้าใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เห็นว่าดีจริงก็ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ ต่อไปก็มีศีลและกรรมบท10บริสุทธิ์ ตอนว่ากันถึงพิจารณาความตาย ก็ต้องดูตัวอย่างขอย้อนเรื่องเดิม ที่เขาก่อนดูมันจะพูดแล้ว แต่คราวนี้ก็ขอพูดซ้ำ การพูดซ้ำคนที่รู้เรื่องแล้วก็มีความมั่นใจยิ่งขึ้น คนที่ไม่รู้เรื่องก็จะรู้เรื่องต่อไป การนึกถึงความตายถึงขั้นพระโสดาบันก็มีเปสการีที่พระเจ้าทรงสอนเอง ในสมัยนั้นท่านเปสการีเป็นเด็กหญิงอายุ16 ปี องค์สมเด็จพระจินสีเสด็จไปเมืองอารวีเปสการีอยู่ที่นั่น ก็ทรงไปประทับในสถานที่แห่งหนึ่งในป่ามีท่อนไม้เป็นที่ประทับ ชาวบ้านเขารู้ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา ต่างคนต่างก็มาหานำภัตตาหารมาถวาย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงรับภัตตาหารเมื่อเสวยเสร็จ ก็ทรงเทศย่อๆว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ทุกคนจงอย่าลืมความตาย ก่อนที่จะตายให้ทรงความดีก็ไว้คือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์ หนึ่งมีรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนา คำว่าภาวนาก็คือใช้ปัญญาเข้าใจตามความจริงว่าชีวิตของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแก่ในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดในที่สุดแล้วก็ต้องตายเหมือนกันให้ตั้งใจตามความดี เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศย่อๆตามนี้เมื่อเทศจบแล้วก็กลับ เวลานั้นปรากฏว่าคนทั้งหมด นอกจากเปสการีคำว่าเปสการีเนี่ยแปลลูกสาวนายช่างหูกไม่ใช่ชื่อของเธอ มีเด็กหญิงเปสการีคนเดียวที่จำคำเทศของพระเจ้าได้หมด และก็สนใจปฏิบัติตาม สำหรับท่านที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับท่านลุกไปแล้ว คำเทศพระเจ้าก็หล่นหายหมดไม่มีใครจำไม่มีใครสนใจมีแต่เปสการีคนเดียวเมื่อกลับไปบ้านก็ตั้งใจคิดว่าพระพุทธเจ้าผู้มีวงพักขึ้นหน้าคล้ายๆพระจันทร์สวยมาก ท่านตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงทุกคนทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตให้คิดทำความดี คือทำความดีหนึ่งมีการให้ทานสองมีการรักษาศีลสามเจริญภาวนาเป็นต้น นี่สำหรับท่านเปสการีนี่แม่ตายมาก่อน เหลือแต่พ่อ พ่อก็มีโรงทอหูกอยู่ระหว่างไกลไปหน่อยหนึ่ง ต่อมาเวลาล่วงมาอีก3 ปี ปรากฏว่าท่านเปสการีมีอายุ19 ปี คืนวันนั้นคืนวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสี ทรงตรวจดูปณิสัยของสัตว์เวลาเช้ามืด ก็ปรากฏว่ามีภาพของเปสการีตกอยู่ในข่ายพยาน
การอำเภอสถานี
สมเด็จพระจิตตมารก็ทรงสงสัยทรงดำริว่าเด็กหญิงคนนี้
อพยพไม่เกินความ
เมื่อ3 ปีก่อนได้พบแล้วครั้งหนึ่ง
นายสมชายสุวรรณนิติกรผู้ว่าการ
วันนี้เธอกลับมาตกอยู่ในข่ายพยานแต่ความจริงคนที่ตกในข่ายพยานบรรดาญาโยมโปรดทราบ
ฝ่าย การสร้างโรงไฟฟ้า
ว่าคนนั้นจะต้องบรรลุมรรคผล
ใน เกี่ยวข้องเนี่ยครับก็
ถ้าไม่มีเหตุบรรลุมรรคผลจะไม่เข้ามาสู่ข่ายพยานญาณจะไม่เห็น
สถานที่ราชการ
แต่ก็สงสัยว่าเด็กคนนี้วันนี้ตกอยู่ในข่ายพยานอีกจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ
เมื่อรวมแล้ว
ก็ทรงทราบว่าวันรุ่งขึ้น
ที่เกี่ยวข้องอยู่ประมาณ
คือตอนเช้า
ครัวเรือน
วันรุ่งขึ้นวันที่จะถึงนี่ตอนสายๆเธอจะต้องตาย
สถานที่ราชการในการ
ก็พิจารณาต่อไปว่าการตายของเธอจะมีคติแน่นอนไหม
หมู่
หรือมีคติไม่แน่นอน
สิ่งปลูกสร้างของราชการ
คำว่าคติแน่นอนก็หมายความว่าไม่ต้องลงอบายภูมิกันอีก
ราชการ
มีแต่การเกิดเป็นเทวดาการเกิดเป็นพรหมการเกิด
สำหรับ
เป็นมนุษย์ก็เป็นพระอริยเจ้าต่อไปกับพระนิพพาน
ก็
ก็ทรงทราบด้วยกำลังของพุทธญาณว่ามีคติไม่แน่นอน การตายของเธอคราวนี้จะไปสวรรค์ก็ได้จะไปนรกก็ได้
การอยู่
การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะมีอยู่
ของชุดนั้น
สมเด็จพระบรมครูจึงพิจารณาต่อไปว่าถ้าเราจะช่วยเธอจะช่วยได้ไหม
ใช้ได้เนี่ยนะคะมีความจำเป็น
ก็ทรงทราบว่าช่วยได้วิธีการช่วยก็ทราบด้วยอำนาจพุทธญาณ
ปัจจุบันนี้
ว่าถ้าไปที่ตรงนั้นเธอมาหา
ในระบบของเรา
ถามปัญหา4 ข้อเมื่อเธอตอบถูก
เราก็ใช้
ให้ยกมือขึ้นสาธุการให้สาธุสา4 ครั้ง พอครบ4 ครั้งเธอจะเป็นพระโสดาบัน
ที่
ครั้นเป็นพระโสดาบันณตอนสายเมื่อเรากลับแล้วเธอไปลงคอโหด
ทรัพยากร
จะตายที่นั่น
ที่มี
เมื่อทราบตามนี้แล้วตอนเช้าองค์สมเด็จชินสีเสวยพระตาหารเสร็จ
ลิกไน
ก็ทรงบาตรจีวรไปแต่องค์เดียว
ภายในไม่เกิน
ไม่ชวนพระอื่นไป
ใช้ลิกไน
ไปถึงก็ไปนั่งที่เดิม
เชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานไฟฟ้า
ท่านนั่ง
เสนอให้บริเวณพื้น
บรรดาท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายทราบก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้า
ของการสร้าง
ทุกคนถวายภัตตาหาร
แขวงสุวรรณเขต
พระพุทธเจ้าก็ทรงรับเสวยภัตตาหารเสร็จ
เพื่อขยายผลทาง
ถ้าตามธรรมดา
และบริการ
ถ้าฉันภัตตาหารเสร็จ
ในภูมิภาค
ก็จะมีคนขอเอาบาตรไปก็ไปอุ้มบาตรแทน
ในเรื่องนี้
ถ้าเขาอุ้มบาตรแทนพระพุทธเจ้าก็เทศ
กระทรวงมหาดไทย
วันนั้นพระพุทธเจ้าฉันเสร็จมองไปดูไม่เห็นเปสการีมา ในมีคนจะเข้ามารับบาตรพระองค์ก็ไม่พระราชทานไม่ประทานบาตรให้ ถือบาตรไว้เอง ทรงดำริในใจว่าเรามาเพื่อบุคคลผู้ใด ถ้าคนนั้นยังไม่มาเราจะยังไม่เทศ และในขณะนั้นปรากฏเปสการีเธอก็ทราบเหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จ แต่ว่ากิจที่ต้องทำมีอยู่ว่าตอนเช้าต้องนำอาหารไปให้พ่อที่โรงทอหูก ที่พระพุทธเจ้ามานั่งประทับอยู่คล่อมทางพอดีบ้านอยู่ทางนี้โรงทอหูกอยู่ทางโน้น แล้วพระพุทธเจ้ามานั่งคล่อมตรงกลาง ระหว่างกลางพอดี แต่วันนั้นเมื่อตอนเย็นก็บอกปรากฏว่ามาวันวานนี้พ่อสั่งบอกว่าลูกเอ๋ย ได้สำหรับทอผ้ามันหมด พรุ่งนี้เจ้าจะมาแล้วกรอด้ายไหมพ่อด้วย <coughs> นั่นเบตกาลีทำอาหารเสร็จแล้วกรอด้ายเสร็จ ก็สายไปหน่อย จึงไปไม่ทันเขา เมื่อเสร็จแล้วเธอก็ดำริว่าเราจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนแล้วไปหาพ่อก่อน ถ้าไปหาพ่อก่อนสายเกินไปพระพุทธเจ้าอาจจะกลับไปก่อนก็ได้การพบพระพุทธเจ้าเป็นการพบได้ยากเราพบมา3 ปีก่อนโน้นเวลานี้วันนี้จะพบจะพบอีกครั้งหนึ่ง
นี้เพื่อให้เกิดการ
ถ้าไปหาพระพุทธเจ้าก่อนไปหาพ่อสายเกินไปพ่ออาจจะด่าอาจจะตีก็ได้
ก็เห็นว่า
เธอก็ตัดสินใจถือว่าการพบพระพุทธเจ้าเป็นของยาก
ต่อประเทศไทย
ก็ตัดสินใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนพ่อจะด่าจะตีก็ตามใจไม่ว่าอะไรยอมถูกลงโทษ
ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่ง
ฉะนั้นเมื่อกรอได้เสร็จตัดสินใจแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
ระหว่าง
ขณะที่เข้าไปเฝ้าคนเขานั่งล้อมอยู่มากเธอก็นั่งอยู่ไกล
ของประเทศไทยซึ่งมี
สมเด็จพระจอมไตรทรงเห็นเข้าก็มองหน้าเธอ
2-3 ปีแล้ว
เมื่อสายตาจะชนกันเข้าก็เรียกอะไรประสบสบตาเลย
ที่ท่านนายกชาติชาย
สายตาชนกันเข้าเธอก็ทราบว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้เข้ามาใกล้
สูงเช่นพวก
ก็ขอหลีกทางเข้ามาใกล้เมื่อเข้ามาใกล้ๆตรงหน้าข้างหน้าพระพุทธเจ้าแล้ว
จาก
สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงตรัสถามว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิง
เคยสนใจ
เธอมาจากไหน
ธุรกิจในประเทศไทยเท่านั้นเนี่ยแต่ตอนนี้ได้
ปริชาติจำได้หมดไหม
เป็น
หรือจำหมดไปแล้ว
ประเทศไทย ไปในระยะ
ถามว่าพระกินิเธอมาจากไหน
ทางด้านเศรษฐกิจ
เธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
ลาวเขมร
พระพุทธเจ้าถามว่าแล้วเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
กันและ
พระพุทธเจ้าถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบเจ้าค่ะ
กลางของ
พระพุทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเจ้าค่ะ
อินเดียของท่าน
ฟันหน้าฟันออกเก็บเป็นวังลุกนะ
ความสนใจ
ก็รวมความว่าคล้ายๆกับเธอลวนพระพุทธเจ้าบรรดาผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งที่นั่งที่นั่นก็ต่างคนส่งเสียงเอะอะโวยวาย
อินเดียหลายท่าน
ด่าว่าอีหญิงจังไรเป็นเด็กเล็กนิดเดียวล้อเลียนพระพุทธเจ้าที่เป็นที่เคารพนับถือของปวงชน
เสริมอุตสาหกรรม
แต่ว่าสมเด็จพระทศพลทรงยกมือขึ้นห้ามบอกว่าช้าก่อนอย่าเพิ่งตำหนิกัน
เขาก็ เขาก็ สนใจ
สั่งไต่สวนเขาก่อน
จากความเห็นเขาพูด
แล้วสมเด็จพระจินวรได้ย้อนถามว่าภกินิดูก่อนน้องหญิง
ใจ จะทำยางผ้าใบด้วย
ที่ตถาคตถามเธอว่าเธอตอบถามเธอว่ามาจากไหนเธอตอบไม่ทราบในหมายความยังไง
ไฮไดรสองตัวนี้กัน
เธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาจากบ้าน <coughs> สมเด็จพระจิตมารย่อมทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณแล้ว
พวกโซดาแอช
แต่ว่าการที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงถามก็หมายความก่อนจะเกิดมาจากไหนหม่อมฉัน
ที่ เจาะโลหะ
ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
สีสำหรับเขียนภาพ
ไม่ทราบว่ามาจากสวรรค์หรือมาจากนรกมาจากเปรตอสุรกายหม่อมฉันไม่ทราบ
การ หาซื้อ อุปกรณ์และชิ้นส่วน
ตอนนี้พระพุทธเจ้าทรงให้ทุกการสาธุถูกแล้วถูกแล้วดีแล้วถูกแล้ว
ในประเทศไทย
จากการที่รัฐบาลมีนโยบายเปิดตลาดการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านโดยเปิดจุดผ่านแดนเพื่อ
เป็นการให้สาธุการครั้งแรก ต่อมาพระพุทธเจ้าก็ย้อนถามข้อที่สองว่าข้อที่สองที่ตถาคตถามว่าเธอจะไปไหน
ภาคตะวันออกเฉียง ภาคใต้ ย่อมส่งผลกระทบทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวและการค้า
เธอตอบว่าไม่ทราบในหมายความเป็นยังไง
สดใสต่อไปอย่างแน่นอน
เธอก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระเจ้าค่ะ
นายปองพลเดชาผู้อำนวยการองค์การ ค้าและพัสดุ ในสภาอุตสาหกรรมธรรมชาติผู้สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์
การที่หม่อมฉันจะไปโรงทอหูก
ในส่วนนี้นะครับเรื่องการเปิดชายแดนและการ
พระองค์ก็ทราบโดยอำนาจพระพุทธญาณแล้ว
การค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านขยายตัวมากขึ้น
แต่ว่าคำถามขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่ถามว่าเธอจะไปไหนนั่นหมายความตายแล้วจะไปไหนหม่อมฉันไม่ทราบเจ้าค่ะ
เรามาทดสอบวันนี้ เราสินค้าอยู่แล้วนะครับ ยางก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ยางเรานอกดาว
ว่าจะไปสวรรค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ไปนรกเป็นเปรตอสุรกายหม่อมฉันไม่ทราบ
ที่ทำให้เกิดจุดชายแดนเพิ่มขึ้น ปรากฏมีสองจุดคือหนองคาย
พระพุทธเจ้าให้สาธุการมาถูกแล้วยกมือสาธุอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
เริ่มต้นที่ จังหวัดอุบลราชธานี ที่จังหวัดนครพนม
ต่อมาพระองค์ก็ถามว่าที่ตถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบหมายความยังไง
แล้วก็ที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ซึ่งเราก็ได้เตรียมการ ที่จะทำ
เธอก็ตอบว่าการที่ตอบว่าทราบก็หมายความทราบว่าชาตินี้ต้องตายกันแน่
เตรียมการได้ปั๊บนะครับ แล้วก็ ไป ดำเนินการ
เพราะคำสอนพระองค์ที่สอนไว้ในการก่อนมา 3 ปีที่ผ่านมา
ทางสถานที่ ที่ข้ามผ่านมาอำเภอปากแซงจังหวัดนราธิวาสเพื่อจะข้ามไปประเทศเหนือนะครับ
ทรงสอนไว้ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงให้ทุกคนอย่าประมาทแต่ชีวิตคิดถึงความตายไว้เสมอ
ซึ่งกรณีที่เปิด ในเดือนเมษายนนี้ ขณะนี้แพของชาวมาเลไทยก็สร้างเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะดำเนินการ
อันนี้หม่อมฉันคิด แต่ก็คิดถึงตามความเป็นจริงว่าแม่เกิดมาก่อนแม่ตายไปแล้วเวลานี้ก็เหลือหม่อมฉันอาจจะตายก็ได้
คิดว่า ที่ดำเนินการแล้วเนี่ย จะมีการท่องเที่ยวของมาเลจะเข้าฝั่งไทยจากโกตาบารูในเดือนหน้าด้วย
พระพุทธเจ้าก็ให้ สาธุการอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนฝั่งไทยนะสินค้าที่ขน
ต่อไปพระเจ้าย้อนถามข้อที่สี่ที่ตถาคตถามว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบแต่หมายความยังไง
ไป ยางบุรี มังคุด ผลไม้พวกอาหาร ก็ จะขยายตัวเพิ่มขึ้น
เธอก็ตอบว่าการที่ตอบว่าไม่ทราบคำว่าทราบก็ทราบแค่ตาย
ที่ ยางผ่านแดน เข้า
ว่าชาตินี้เกิดยังไงไงก็ต้องตาย
คุณภาพไทยนั้น
ที่ตอบในข้อสี่ว่าไม่ทราบก็เพราะไม่ทราบว่าจะตายเวลาไหน
คิดว่าเป็นการ อย่างเดียว แต่พอมาหลังจาก
จะตายวันนี้ตายพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้าปีหน้าปีโน้นก็ไม่ทราบจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้ว ก็มีการนำเข้าขาย บริษัท เขาก็มอง
พระพุทธเจ้าก็ให้สาธุการอีกวาระหนึ่งเป็นครั้งที่สี่
ชาหรือเขมรนั้น
ก็ปรากฏว่าตอนนั้นเปสกาลีบรรลุพระโสดาปัตติผล
ก็ทางนโยบายรัฐบาล ว่าจะมีการขนสินค้าเข้าออกได้บ้าง
นี่ความจริงการตัดสังโยชน์บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาตัดกันตัวเดียวตัวแรก
ซึ่งก็ ต้องดูการขนสินค้าผ่านชายแดนของ ต่าง
ที่เรียกว่าสกายทิฏฐิ
ในปีนี้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำรายได้กับ
สำหรับพระโสดาบันตัดง่ายๆสั้นๆที่นึกถึง
เท่าไหร่ รายได้ก็ ประมาณ
ว่าชีวิตเราต้องตาย
1,000 ล้านบาทนะครับส่วนกำ
ฉะนั้นท่านเปสกาลีไม่มีความมั่นใจมีจิตเป็นฌานในมรณานุสติกรรมฐานจึงเป็นพระโสดาบัน ก็ต่อไปที่ทำให้จบไปเลยนะ หลังจากนั้นมาเมื่อเปสกาลีบรรลุพระโสดาบันแล้วพระองค์สมเด็จพระที่แก้วทิพย์แก้วก็จบเทศ
เป็นคนไทย
เมื่อเทศจบก็ปรากฏที่คนที่รับฟังทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นพระโสดาบันเหมือนกัน
พูดภาษาไทยเขียนเลขไทย อ่านหนังสือไทย แล้วอย่าลืมใช้ของไทยด้วยนะคะ
เมื่อสมเด็จพระกวันเสด็จกลับทุกคนก็กลับบ้าน ท่านเปสกาลีก็ไปโรงทอหูก
ต่อไปสรุปข่าวต่างประเทศ
พอไปถึงนั่นปรากฏว่าท่านพ่อรอลูกสาวสายเกินไปหิวก็หิวสายก็สายเหนื่อยก็เหนื่อย
มิสเตอร์ อากาศจากเมืองฮ่องกงในวันนี้ว่า จีนได้เริ่มใช้เครื่องบินโดยสารของอิตาลี เพื่อผ่อนคลายปัญหาการขาดแคลนเครื่องบิน
ก็พยายามนั่งทอตอผ้ามือจับฟืมมือหนึ่งจับกระสวยทอผ้ารอลูกสาว
ผู้โดยสาร ของสายการบินภายในประเทศ ซึ่งมีความต้องการเดินทางโดยเครื่องบินเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ
อาศัยที่ลูกสาวไปสายเกินไปหิวมากเพลียก็เลยหลับ
อีกเดเห ไป ตั้งสำนักข่าวฮ่องกงไชน่า
มือซ้ายจับฟืมมือขวาถือกระสวยพร้อมที่จะพุ่งจะไม่ได้พุ่งตั้งท่าไปนั้นหลับคาฟืม
ว่า เมื่อไม่นานมานี้รัฐบาลจีนได้ซื้อเครื่องบินโดยสารของอิตาลี รวม 4ลำและได้เริ่มนำเครื่องบินดังกล่าวออกจาก
เมื่อลูกสาวเดินเข้าไปไม่ทันสังเกตว่าพ่อหลับ
เมื่อวานนี้ ในที่ของเมือง เฉิงดู
เดินเข้าไปตัวไปกระทบฟืนเขาฟืมเขาหน่อยเดียวฟืมไหวพ่อตื่น
ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง นครหลวงของมณฑลยูนานซึ่งอยู่ทางตอนใต้
ไอ้ใจเดิมที่ตั้งไว้จะพุ่งกระสวยก็พุ่งกระสวยโดยแรง ไอ้กระสวยก็ไปถูกอกลูกสาวแล้วก็ทบฟืนมาฟืมก็กระทบอีกลูกอีกครั้งหนึ่ง
มีการขนส่งทางอากาศระหว่างสองเมืองนี้เริ่มขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว
ลูกสาวล้มจนถึงกับความตาย
โดยในขั้นต้นมีเพียงหนึ่งเที่ยวบินต่อ
ก็รวมความมาข้าวที่นำไปให้พ่อก็เลยไม่ได้กินมีความเศร้าโศกเสียใจเพราะลูกสาว
สัปดาห์ แต่ขณะนี้ความต้องการของผู้โดยสาร มีเพิ่มขึ้นจึงต้องเพิ่มเที่ยวบินเป็น3เที่ยว
เมื่อเปสกาลีท่านตายไปแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าท่านไปอยู่ชั้นดุสิต
เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นกล่าวที่กรุงโตเกียวว่า
เป็นนางฟ้าที่ชั้นดุสิต
นายกรัฐมนตรีอิตาลีนายจูเลียโมโนมิ
แต่สำหรับท่านพ่อเมื่อลูกสาวตายมีความเสียใจ
เดินทางถึงกรุงโตเกียวในวันนี้เพื่อการเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเป็นเวลา 5 วัน
เมื่อทำชาปนกิจเผาศพลูกสาวแล้วก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทีปแก้วคือพระพุทธเจ้า
ในวันพรุ่งนี้นายโดมิกาจะพบกับ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายโนโบรุคาเกคิตะ
ประเด็นเรื่องการเศร้าโศกทั้งลูกสาวที่ตายพระเจ้าทรงว่าพรามณะดูก่อนพราหมณ์
เพื่อการเจรจาซึ่งคาดว่าจะมีจุดเน้นอยู่ที่การประชุมสุดยอด
ความเศร้าโศกเสียใจของท่านเพราะเมียตายลูกตายลักษณะอย่างนี้
ของประเทศของต่างประเทศ ซึ่งจะมีขึ้นที่กรุงปารีสในเดือนมิถุนายนเตรียมกับปัญหาขัดแย้งระดับภูมิภาค
เป็นมาแล้วทุกชาติในอดีต
ในตะวันออกกลางและเอเชีย
แต่ว่าถ้าจะเก็บน้ำตาของท่านไว้น้ำตาก็จะมากกว่าน้ำในมหาสมุทร
มีที่ทราบกันด้วยว่า ผู้นำทั้งสองจะเจรจากันเกี่ยวกับการส่งเสริมการค้า
จะมีความเสียใจไปทำไมขึ้นชื่อความตายเป็นของธรรมดาของชาวโลก
การแลกเปลี่ยนทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวัฒนธรรมระหว่างญี่ปุ่นและอิตาลี
คนทุกคนมีฐานะเช่นใดก็ตามเกิดมาแล้วก็ต้องตายเหมือนกัน
ประเทศที่สำคัญเป็นประเทศที่เข้าร่วมในการประชุมสุดยอดที่กรุงปารีสประกอบไปด้วยอังกฤษแคนาดาฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นสหรัฐ
จะไม่มีใครที่หลีกเลี่ยงความตายได้ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสอย่างนี้ท่านพราหมณ์ก็คลายค
และเยอรมนี ชาวอังกฤษ 63%ออกความเห็นว่า
วามโศก
สนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือที่เรียกย่อว่าองค์การนาโต้
แล้วขอบวชในพุทธศาสนาบวชไม่ช้าก็เป็นพระอรหันต์
มีความสำคัญต่อความมั่นคง
ที่เล่าเรื่องนี้มายาวเกือบจะหมดเวลา
ทั้งนี้เป็นผลการสำรวจประชามติที่มีผู้ลงออกเผยแพร่ในวันนี้
เพราะว่าต้องการให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าที่เจริญพระกรรมฐาน
การสำรวจในจุดดังกล่าวกระทำโดยนิตยสารเดอะซันเด เทเลกราฟ
ให้มีความเข้าใจถึงความตาย
ซึ่งคาดว่า ร้อยละ 56 ของชาวอังกฤษที่ตอบคำถามได้แสดง
เพราะเป็นสังโยชน์ข้อแรกที่เราจะเป็นพระโสดาบัน
ความคิดเห็นว่า องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตยังคงมีความสำคัญและจำเป็น
ความจริงกับสังโยชน์มี10 อย่างเพราะตัดตัวเดียวที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ
ต่อความมั่นคงอยู่ต่อไป แม้หลังจากที่ทหารโซเวียตจะได้ถอนตัวออกจากยุโรปตะวันออกไปแล้ว
สักกายทิฏฐิถ้าเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันและสกิทาคามี
ผู้ตอบคำถาม 3 ใน 50 คนมีความเห็นว่าสหภาพโซเวียต
ใช้กำลังปัญญาไม่สูง ให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย
ไม่เป็นภัยคุกคามทางทหาร การสำรวจประชามติครั้งนี้มีขึ้นก่อนหน้า
ถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อเป็นพระอนาคามี
การฉลองครบรอบ 40 ปีขององค์การนาโตซึ่งกำหนดให้มีขึ้นในวันอังคารนี้
ก็ต้องมีความรู้สึกว่าร่างกายเต็มด้วยของสกปรกโสโครกมันคนละขั้นกัน
อย่างไรก็ตามมีชาวอังกฤษเพียงร้อยละ 36 เท่านั้น
ถ้าปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์
ที่ทราบกันว่า คำว่านาโต ย่อมาจากนาโปเลียน
ก็พิจารณาตามความจริงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา
นายกรัฐมนตรีกรีซนายอันดิสปาปันเดรูได้เตือนสหรัฐเมื่อวานนี้ว่า
ความรู้สึกไม่เท่ากันฉะนั้นวันนี้ก็ขอย้ำแค่อารมณ์พระโสดาบัน
ผู้นำธนาคารชาวกรีกนายจอร์จ คอสโตคัส
ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านพยายามใคร่ครวญถึงความตายเข้าไว้
ขออภัยค่ะนายจอร์จ คอสโคซัสไม่ถูกส่งตัวกลับคืนสู่กรีซในเร็ววัน
โดยการนึกถึงความตายไม่ใช่ทำใจเหี่ยวมือเท้า
ความสัมพันธ์ระหว่างกรีซและสหรัฐก็จะเลวลง ผู้สื่อข่าวรายงานจากกรุงเอเธนส์ว่านายปาปันเดอู
ทำเคลื่อนไหวไม่ไหวนี่ไม่ถูก ต้องมีอารมณ์เป็นปกติแต่มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าไม่มีใครสามารถทรงชีวิตอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัยต้องตายในสุดแน่นอน
ได้ ถึงเรื่องนี้ระหว่างการหาเสียงต่อหน้าประชาชน ราว 100,000 คน ซึ่งบุคคลที่เป้าหมายของนี้ได้แก่ อดีตประธานธนาคารปีเตอร์
แต่ก่อนจะตายเราจะต้องยับยั้งอบายภูมิเขาไว้
ซึ่งถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินออกจากประเทศ ถึง
ขึ้นชื่อว่าคนทุกคนที่เกิดมาแล้วไม่ทำบาปไม่มี
210 ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะนี้นายคอสโคซัสถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำบอสตันขณะรอฟังผลของการขอให้ส่งตัวกลับคืนสู่กรีซ
แต่จะเป็นบาปที่เราทำชาตินี้ก็ดีบาปทำชาติก่อนก็ดีเราไม่ยอมรับผลต่อไป
เขายืนยันว่าเงินจำนวนดังกล่าวนั้นได้ตกไปอยู่
คือไม่ยอมลงอบายภูมิไม่ยอมเป็นสัตว์นรกไม่ยอมเป็นเปรตไม่ยอมเป็นสุรกายไม่ยอมเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ในกระเป๋าของนายกรัฐมนตรี และพรรคสังคมนิยมแพนเฮเลนิกซึ่งเป็นรัฐบาลแล้ว
เราจะมีที่มาอย่างต่ำก็คือมนุษย์
นายปาปันเดอูกล่าวเรียกร้องในเรื่องนี้ระหว่างการหาเสียงที่เมืองโลรัสในกรีซภาคกลางซึ่งเป็นการสมุดหาเสียงครั้งแรกสำหรับการเลือกตั้ง
อย่างสูงขึ้นไปก็เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหม นอกจากนั้นจุดที่เรานิยมจริงๆก็คือพระนิพพาน
สู่รัฐสภายุโรป
เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็หาทางป้องกันอบายภูมิคือยอมรับนับถือ
ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายน
วันนี้เวลา
พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ
อากาศลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและประเทศไทยตอนบน
แต่ว่าข้อที่สองนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกคนก็มีอยู่แล้วทุกคน
ตั้งแต่ 18 นาฬิกา 8 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบ้างเป็นแห่ง
แล้วต่อไปก็พยายามชำระศีล
ตอนบ่ายและค่ำ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งควรจะชำระกำหนด 10
ภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเป็นแห่ง
เพราะกำหนด 10นี้ถ้าสามารถทรงตัวได้จะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นพระโสดาบันก็ได้เป็นสกิทาคามีก็ได้
ในภาคตะวัน ภาค ภาคกลางอากาศร้อนภาคตอนบน กับมี ฟ้าคะนองบ้าง ภาคตะวันออกรวมที่ชายฝั่งอากาศร้อนภาค
จะเป็นพระอนาคามีก็เป็นไม่ยากจะเป็นพระอรหันต์ก็เป็นไม่ยากเพราะมีการปฏิบัติทั้งกายวาจาใจ
ภาคกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเป็นแห่ง ลมฝ่ายใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงเล็กน้อย
กรรมบท 10 ทุกคนก็มีกันอยู่แล้วคนหลายหลายข้อ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค
จะบกพร่องบางบางสิกขาบทบางข้อเท่านั้น
เหนือจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาเป็นลมฝ่ายใต้
นี่ก็ขอย้ำกำหนด10 มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งทางกาย
ทางตอนจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาเป็นลมฝ่ายตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หมวดที่หนึ่งทางกายมีสาม
ทะเลคลื่นจะมีคลื่นเล็กน้อย
คือหนึ่ง
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายและมีฝนหนัก
ห้ามไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม
ลมฝ่ายตะวันตกความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สำหรับวาจามีสี่คือไม่พูดปด
เล็กน้อย กรุงเทพและอำเภอกรุงเทพบางส่วนคาดว่าจะมี
ไม่ส่อเสียดยุยงส่งเสริมก็แตกร้าวกัน
ที่อากาศตอนเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 20 เมตร
ไม่พูดวาจาหยาบ
ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา
ไม่ใช้วาจาหรือเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์
6:10 น. ตกเวลา 6:30 น.
สำหรับทางใจก็มีสาม คือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบธรรม
3.3
แล้วก็ไม่จองล้างจองผลาญใครความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่พิฆาตไม่อาฆาตเขา
ภาคตะวันออกอำเภอราชประเทศจังหวัดปราจีนบุรี
และข้อสุดท้ายของทางใจมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกก็หมายความว่าใช้ปัญญาพิจารณาคำสอน
3.5ภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร 3.8 น้ำขึ้นคงที่เวลา 6:11 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง
ปฏิบัติตาม
และ 16:20
ในเมื่อทุกคนเวลานี้ที่รู้สึกว่าจะพร่องอยู่นิดเดียวของกำหนดสิบ
กรมสถิติการพาณิชย์แจ้งราคาสินค้าเกษตรบาท
ถ้าปรับปรุงกำหนดสิบให้ทรงตัวได้ก็ถือว่าทุกท่าน
และราคา ประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนนี้
ตัดอบายภูมิได้
ถั่วเหลืองราคาต่อ100 กิโลกรัมสุโขทัย 800
ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆในชาติก่อนมีมากเท่าไรก็ตาม
1,530 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 2.5 เชียงใหม่ 550ถึง 540 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 1.8 ถั่วลิสงราคาต่อ 100 กิโลกรัมนครสวรรค์
และในชาตินี้ทำบาปมาแล้วเท่าไรก็ตามบาปทั้งหมดไม่สามารถจะนำท่านลงอบายภูมิไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวทุกชาติต่อไปข้างหน้าจนกว่าจะเข้านิพพาน
2,050ถึง 2,100 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ
ก็เป็นนั้นว่าเวลาเหลือประมาณ 3 นาทีก็ขอย้ำให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน
ถั่ว น้ำมันชั้นดี ราคาต่อ 100 กิโลกรัม 500ถึง 850 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน
ว่าการเจริญกรรมฐานท่านที่มาใหม่ก็มี
ร้อยละ 5.1 กรุงเทพ 1,030ถึง1,050 บาท
อย่าลืมว่าขึ้นต้นในอานาปานุสติกรรมฐานที่เดินเข้ามาถึงใหม่นะ
เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 3.3 ข้าวโพดราคาต่อ100กิโลกรัม
ขึ้นต้นก็โดยการรู้ลมหายใจเข้าออก
อยุธยา 353 ถึง 342 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 2 สระบุรี
แล้วก็ใช้คำภาวนาควบสำหรับท่านที่ไม่เคยปฏิบัติเลยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ
340 ถึง 350 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ5 กรุงเทพ 353 ถึง
เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกว่าโธก่อนที่จะภาวนา
356 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 4.4น้ำมันสำปะหลังราคาต่อ100 กิโลกรัม
ก็ให้ใคร่ครวญสังโยชน์สามกันก่อน
ชลบุรี60ถึง 61 บาทลดลงจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ
อันดับแรกคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายคนที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี
5.9 ปราจีนบุรี60 ถึง 64 บาทลดลงจากสัปดาห์ก่อน
ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินสีห์ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรายอมรับนับถือว่าเราจะต้องตาย
ร้อยละ 3ไข่เป็ดขนาดกลางราคาต่อ ร้อยฟอง สุพรรณบุรี 150 ถึง155 บาท
แต่เราจะตายเมื่อไรก็ไม่ทราบอย่างที่เปตการีเช่นเดียวกัน
เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนร้อยละ 3.4 กรุงเทพ160 ถึง167 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน
แต่การที่สองก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องทรงความดีไว้
ร้อยละ 3.1ต่อไปก็ทบทวนโอกาสที่เสนอไปแล้วในภาคอีกครั้งจะต่อไปนี้
ถ้าหากว่าบังเอิญยังจะมีความเกิดเพียงใดในชาติหน้า
รองนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมองค์การสสจที่จังหวัดขอนแก่นและเยี่ยมราษฎรและ
เราไม่ต้องการเป็นคนจนเราจะมีการให้ทานเป็นปกติตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้
นำปัญหาการจ้างแรงงานในองค์การสสจไปเสนอนายก
การให้ทานนี้ไม่ใช่ทุ่มเทนะ
เพื่อหาทางแก้ไขต่อไป
ควรให้ได้เพียงใดก็ให้แต่ยังไม่สามารถจะให้ได้ก็ยับยั้งไว้ก่อนแต่ใจจิตคิดจะให้มีอยู่
บริษัทประกันชีวิตมีเงินสำรองประมาณ 20,000 ล้านบาท และได้วางหลักทรัพย์ประกันเงินสำรองประกันชีวิตกับนายทะเบียนประมาณ 4,000 ล้านบาท
การให้ทานเป็นปัจจัยตัดความยากจนในชาติหน้าถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีทิพสมบัติมาก
สภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมและสมาคมธนาคารไทย กำหนดคณะผู้แทนไปเยือนเวียดนามในเดือนพฤษภาคมเพื่อหารือการเพิ่มทวีการค้าและขยายการลงทุนร่วมกันเพื่อสนองนโยบายการเทสนามรบตลาดการค้า
ถ้าเป็นคนก็มีสมบัติมาก ต่อไปเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ศีลเป็นกำลังให้เป็นคนที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามเป็นต้น
จังหวัดมุกดาหารเสนอให้ประโยชน์พื้นที่แอ่งกระเบาริมอำเภอหว้านใหญ่เป็นที่สร้างสะพานเชื่อมตรงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อผลทางการค้าและการท่องเที่ยว
และก็ทรัพย์สินทั้งหลายจะไม่สลายตัวจากกำลังของศีล และประการที่สองศีลเป็นกำแพงป้องกันอบายภูมิ
ตั้งแต่ชายแดนเมืองชายแดนเพื่อภูมิภาคต่างๆยังคงมี ฝนฟ้าคะนองเป็นหนึ่งแห่ง
ถ้าเรามีศีลมั่นคงและกำหนด10 มั่นคงอย่างนี้ขอยืนยันว่ากำลังของศีลก็ดีกำลังกำหนด10ก็ดี
เนื่องจากลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและประเทศไทยตอนบน การปฏิบัติที่สำเร็จแน่นอนในขณะนี้นอกจากจะต้องตั้งใจพยายามทำตัวทำงานให้มีระเบียบเต็มความสามารถและเป็นจู่โจมกันใหญ่แล้ว
จะสามารถปิดอบายภูมิได้ที่เราไม่ต้องลงไป หลังจากนั้นก็เราก็ทิศตั้งใจว่าขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นของไม่ดีมีความทุกข์
ยังจะต้องพยายามตั้งจิตตั้งใจให้ถูกด้วย
เป็นเทวดาและพรหมมีความสุขจริงแหละแต่ว่าไม่นานเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดเป็นทุกข์ใหม่
การตั้ง นั้น คือทำจิตใจให้สงบหนักแน่นไม่วู่วาม ไม่ปล่อยให้สิ่งต่างๆเข้าครอบงำได้โดยง่าย
เราต้องการจริงๆคือไปนิพพาน
อาจจะตั้งอกระหว่าง ตัว จบข่าว
ตัดสินใจตามนี้แล้วต่อไปก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน
อาพันธ์ที่รัญพงษ์
เริ่มภาวนาตามอัธยาศัยของท่านกว่าจะหมดเวลา20 นาที ตอนนี้ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน